น่ารัก คุณผู้ชมที่ชมไลฟ์ไม่ต้องตกใจนะครับ ทีมน้องไบร์ทมารออยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดซื้อขวดใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ไม่ว่าจะเป็นวารอนหรือว่า วี ทู อาร์ นะครับ จะได้รับเป็นเครื่องล้างหน้าแถมนวด ขอบคุณนะครับ คนแรกผ่านไป เย้ เอา มี เรียบร้อยอ่าคนที่สามเชิญเลยครับ ซึมล็อก เปิดคืออะไรคือเปิดความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ ต่อมาตัวเซรั่มนะครับ มันจะมีการแทรกซึมเข้าสู่ผิว แล้วก็ให้การบำรุงผิวอย่างล้ำ
หลุดอะไรเงี้ยก็ต้อง วิธีการทำใหม่อีกอะไรเงี้ยครับติดติดแล้วเอ่อวิธีการทำเนี่ยประมาณเกือบสองชั่วโมงทำเสร็จแล้วต้องล้างอีกเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยครับอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
คือมันติดยากเหรอ มันเป็นพ่นป่ะมันเป็น
เอ่อแรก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 ๆเลยก็คือจะใช้เป็นเหมือนรองพื้นทาเลย
เป็นทา รองพื้นก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร วี ทู อาร์ จาก สามพันหกร้อย บาท ลดเหลือ สามพันสองร้อยสี่สิบ บาท อู้หูให้หน่อย อู้ โอเค แล้วก็วารอนเนี่ยจาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ได้เลยไหมครับทีมงานครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญคนแรกเลยนะครับผม